โอละนอ แล้วนะเอ้ยนะลาภุนะโมมีสัพพพุทธานังตันหังกะโลเมทังกะโลมหายาโสโห สลานังกะโลโลกะยะโตทีปังกะโลสุทินกะโลโกนทันโยชนะปะโมโค มังกะโลปุริสาสะโกโนเทโลลัทธิวัฒโนโสเพโทปุนาสัมปันโนพุทโธวิปัสสี แล้วจะรูปโมกุกุสันโทโกนาคะมโนกัสสโปโคตโม สีเอ้ยสี สีอริยเมตไตโยคุณพุทโธธัมโมพระสังโฆพระสังฆาคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เทพพระเจ้าทั้งหลาย ในแสนกลจักรวาลเวลานี้ข้าขอน้อมนมัสการ เจตบุตรนายผ่านผู้พาทานพาธรรมผู้พาลำเป็นกรอน สาธุเดอทานปัญจสิงขอน พญาแขนพญาทอน เวลานี้ขอถวายคำก่อนจงมาราบเอาพร เอ้ยข้าน้อยไว้ โอ้ย ละน้อ พระคุณ เอ๋ย เอาบัดนี้มันก็ธรรมดาเด้พี่น้องแนวหมอลำหมอลองต้องมีการเกี่ยวของไปถึงไฟคุณครูณบาทนี้ก็จะได้กล่าวเรื่องไปถึงไฟคุณครูมันเป็นของธรรมดาดอกแห่งการลำฟอนจังหนึ่งจังว่าสาธุเด้อข้าขอนบนอบนิ้วกลมกราบวันทาคุณละบิดามารดาตลอดทั้งครูบาให้ทานมาความกันคุณพุทโธธโมตังสังขังวังต่อขอนั้นละขอประนมแต้มเท่าสามเงาห่มโพ นายเอ่ยนายรัตนะไตโกโพใหญ่ใบหนาขอชันตีขอถวายวันท่ากับสุริมีสาสารทุนดือที่ว่าบุตรทั้งหาพระเทวดาทั้งสี่ธรณีนาคนามนางน้อยเมขลาท่านนี่พระอินทร์อยู่ฝ่าให้ลิงลำแลเห็นวันนี้กิจจำเป็นเจ้าเก่าตื่นเชิญออขอย่อมือขึ้นยืนตรงคงทีแล้วเด้อพอตั้งสติเที่ยงมั่นประนมนิ้วใส่เสียนทุกทิ้งเพียนขอนอมนบวันท่าเชิญเทวาอาหักกลุ่มถึงเมืองฟ้าเชิญมอหนทั้งหาหมอหาทั้งแปดขอให้มาแวดล้อมระวังขายานนี้โดยนั้นละโดยนั้นละโดยเฉพาะมือนี้มีงานด่วนจวนหลายคนตายายพงพันผู้จากกันไปแล้วยินแววเสียงขึ้นผู้ลานลำดิมหลวงแววเสียงขึ้นผู้ลานลำรีบหลวงดวงนั้นละดวงวิญญาณทุกท่านในหันฝ่าอุตาอุมาสาธุเด้อคุณนี่พระพุทธให้สถิตอยู่หน้าพระธรรมทานอยู่ทางหลังคุณพระทรงมาบังแวดระวังขัวสายเสืนธนาลายเจ้าจัดขบวนรีบด่วนแล้วเด้อพอพระอิศวรพำพร้อมพนมน้อมก้าวเตือนในวันนี้ธุระจังเอิญเชิญท่านสยานหอขอนั้นละขอให้มาดูแลแก่ผู้หลานคู่เขาปัญจสิงครเจ้าเน่าสวรรค์นั่งให้ลำสินนั่นละศิลปะการลำการลำท่านประสิทธิ์ประสาทให้พระพรได้แต่สวรรค์นึกแนวใดขอให้ได้จังสันไปกากันท่านการให้ทรงยันลงมาเบิ่งลานวันนี้อยู่เวทีขอไหวยืนวอนฟอนแอวให้มีไหวมีแววแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหาถึงหนึ่งสองออกเป็นแสงลูกมองใส่เด่นเพ่นสีล่ำขึ้นมีคนถือสาลือย่อยองให้นั่นละเสียงหองหานหาว่าสาวก่อนย้อนใส่แค้นยะไก่วาดเฝ้าจังหวะเข่ากอมกัน เอาบัดนี้บุญ